อยู่ไหมยังอยู่ไหม
อยู่
อยู่เนาะ เอาแล้วครับและแล้วเวลานั้นก็มาถึง
โอ้โดด
ฮะ
โดดโดดโดดอยู่
โดดเหรอ
โดด
อ๋อกอให้ตึงๆไว้กอ
อะไรเนี่ย
<laughs>
เจ็บเลย
ตะขอเราอยู่ไหน
ถ้าขออยู่บน
บนนี้ ไม่รู้เราเห็นตัวปลาแล้วได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเราต้องเตรียมไว้ก่อน
ผมว่า ไม่ได้
เฮียไม่ต้องหมุน เฮียไม่ต้องหมุน มันพันก็ช่างมันไม่ต้องไปหมุนไม่ต้องไปหมุนไม่ต้องไปแตะเดี๋ยวเผื่อมันอีกมาตัวนึงมันสวนมันจะสีกันขาดครับ ไม่ต้องหมุนปล่อยไว้เลย ครับไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุน ครับในกรณีห้ามหมุนเลยสายมันจะสีกันขาดครับ ไม่ต้องเก็บตรงนั้นไม่ต้องเก็บเพราะว่ามันไปสายใครสายมันอยู่แล้ว เฮียเดินไปนู่นเลย พื้นที่มันจะได้มีโล่งๆอย่าตกห้องนะ ครับ สายนั้นเฮียไม่ต้องไปเก็บหรอก มาแล้วนี่ นะครับ สะใจ เอาเลย
เอาแล้ววันนี้ถือว่า ไข่แตกครับไข่แตก แต่ยังไม่แน่เดี๋ยวก่อน
<laughs> มาแล้วน่าจะอยู่มั้ง มาแล้วมาแล้วเขียวจึงมาเลยนี่นะครับโอ้ยอยู่ไหม อยู่ โอ้โหโอ้โห มา
ล่องเดียวกันเลย
เดี๋ยว
สุดยอด อะไรอะทำอะไรกัน อะไรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวผมวางกับพื้นก่อนมาให้ผมวางกับพื้นหน่อยเดี๋ยวค่อย เดี๋ยว ผ้ากบก่อนปั๊บโอเค กันพลาดครับ เดี๋ยวมันพลาดแล้วมันจะเป็นข่าวเดี๋ยวโดนมันแทง ครีมอยู่ไหน ได้ไหม ไม่ต้องรีบนี่ ไม่ต้องรีบโอ้ยพันตะขอปากเลย เดี๋ยวอ้าหน่อยอ้าหน่อย เดี๋ยวมันดุจะตาย
ตาย
เอาเลย เอาเลยเอาเลย โอเค2 รุม 1ครับ <laughs> ไม่ได้มันดุ เดี๋ยวเป็นข่าวอีกอ่ะผมเอาออกนะ สะบัดนะไงมันแหลมนะ ขั้วเลยนะ ครีมก็สั้นเกินนั่นน่ะกลัวมือจะไปโดนอย่างเดียว ต้องใช้ครีมยาวๆ หรือไม่ก็ปล่อยให้มันตายอยากให้มันตายไวก็ไปตีหัวมันไอ้อย่าไปตีหัวมันนะ เดี๋ยวโดนดราม่ามาอีก เอา หางแล้วเอา2 รุม 1อีกแล้วครับ <laughs> ปล่อยนะ มันดูอยู่นะ <laughs> มันยังงับอยู่นะเฮีย
มันไปพันตรงปากมันถึงเข้าอย่างนี้ไง
ฟันตรงฟันมันนั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอก ขึ้นมาบนเรือแล้วโอกาสเป็นของเรามีสูง
90%
<laughs> ไอ้ยนะ ไม่ในกรณีเราปั่นมาก็จริงแล้วปลามันกินสายใดสายหนึ่งเฮียไม่ต้องไปปั่นเข้ามาโอกาสที่ว่าสายเอ็นเรามันจะไปสีของเขามันจะขาด ครับถ้ามันไม่พันหรือไม่มันพันมันจะมาด้วยกันมาเป็นคู่อะไรก็ช่างมัน เราอย่าไปปั่นครับเพราะว่าของเราไม่ตึงของเขามันตึงมันจะไปสีของเขาสายที่ตึงขาด ครับไม่เป็นไรรอดตัว มันยังดิ้นอยู่นี่เอาผ้าออกมาก่อนเลยเบ็ดมันอยู่กับผ้าอย่างเงี้ย น่ะเอา
ไป
ปลาใครปลามันห้ามเป็นปลายืมนะ
ไม่มีปลายืมมาเนี่ยปลาใครปลามันนั่นเนี่ย
<laughs> เอาฝางหน่อยฝางหน่อยฝางหน่อยเข้ามาตรงนี้หน่อย
แล้ว
อย่างนั้นแล้วนะ
ถือว่าไข่แตกแล้ววันนี้โอเค
<laughs> เขียว
โชว์ด้านหลังหน่อยด้านหลังครับด้านหลังด้านหลังครับ
ครับ
ต้องโชว์ด้านหลังก่อน
ดอง นะครับเดี๋ยวเรามาดอง เดินดีๆเดินดีๆรวม
นี่ครับอะไรครับคนละตัวนะครับเห็นไหม
นี่ สามตัวสามตัว แจ๋ว
โอ้ลืมถ่ายเลย ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
ไปพร้อม
เกี่ยวเหยื่อเกี่ยวเหยื่อ นะครับเดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อลุงกันใหม่ <laughs> ลมเงียบแล้วครับลมเงียบแล้ว ลุงกันต่อครับ